สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูอีกแล้วนะลูกนะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะลูก ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่คะที่4อยู่นะคะ ก็คือจำนวนนับ 11 ถึงเท่าไหร่คะ20นะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นสาระการเรียนรู้ในบทนี้ก็จะเป็น1จำนวนนับ 11 ถึง 20 นี้เราเรียนแล้ว ต่อไปการแสดงอะไรคะจำนวนนับ1ถึง20 ในรูปความสัมพันธ์นะคะของจำนวนแบบส่วนย่อย กับส่วนรวมนะคะ เราก็เรียนแล้วนะคะการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย เราก็เรียนแล้วนะ แล้วก็การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ เรียนแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนค่ะ การเรียงลำดับจำนวน แล้วก็ทบทวนหน่วยการเรียนรู้กับคุณครูนะคะ ไปได้เลยนะคะ ไปหน้าต่อไป นะคะ มาแล้วนะคะ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ ที่โชว์ขึ้นนะคะลูกเห็นไหม นักเรียนเห็นไหมคะลูก มันจะค่อยๆโชว์ขึ้นนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ นั่นก็คือขวดน้ำใช่ไหมลูกขวดน้ำนะลูกนะ ขวดน้ำ มาดูกันได้เลย นักเรียนอ่านตามนะคะ2มากกว่าและน้อยกว่าพูดสิคะ มากกว่าและน้อยกว่านักเรียนรู้จักคำว่ามากกว่าไหม มาก1กับ2อันไหนมากกว่า ข้างนี้ใช่ไหม2ใช่ไหมมากกว่าอะไรคะมากกว่า1แล้วอันไหนน้อยกว่า2กับ4อันไหนน้อยกว่าคะระหว่างข้างนี้กับข้างนี้อันไหนน้อย 2ใช่ไหมคะ2จะน้อยกว่า4ใช่ไหมคะถูกต้องนะคะเรามาดูตัวอย่างเลยนะคะ จันฉายมีขวดน้ำกี่ขวดนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ขวด นักเรียนเขียนไว้นะคะหรือจำไว้ก็ได้15นะคะ แล้วก็ปานเดือนนะคะมีกี่ขวดคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17เขาขยับออกมานักเรียนสังเกตไหมคะขยับมาแสดงว่านี่มันไม่ตรงกันละเนี่ย มันไม่ตรงกันกี่ขวดนักเรียนสังเกตนะคะอ้าวในกรอบนี้นะคะเขาถามว่าอะไรคะนักเรียนทราบไหม อ้าวไม่ทราบเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะคุณครูขออภัยค่ะมันเด้งมานะคะ อ้าว จันฉายมีขวดน้ำ15ขวดนะคะ และ ปานเดือนมีขวดน้ำ17กระป๋อง เขาใส่ผิดหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะคุณครูขออนุญาตแก้ไขแป๊บหนึ่งนะ โอเค มีอยู่อะไรคะ จันฉายมีขวดน้ำ15ขวดและปานเดือนมีขวดน้ำอยู่17ขวดนะคะเนื่องจากเลขโดดในหลัก10มีค่าเท่ากัน เลขโดดในหลัก10ก็คือคำว่า10ใช่ไหมคะคำว่า10มันก็คือมีค่าเท่ากันนักเรียนดูกรอบตรงนี้กับกรอบตรงนี้นะมันตรงกันนะคะมันมีค่าเท่ากันนะคะ มันสงสัยมันจะช็อตนะคะลูก มีค่าเท่ากันนะคะ แล้วส่วนที่มันไม่เท่ากันก็จะเป็นส่วนที่อยู่นอกกรอบใช่ไหมคะ ไม่เท่ากัน5น้อยกว่าเท่าไหร่คะนี่1 2 3 4 5 5น้อยกว่าเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 5จะน้อยกว่า7 5คือข้างบนนะคะอันนี้7 5น้อยกว่า7หรือ7มากกว่า5นั่นเองดังนั้น15นี่15เนี่ย15ก็คือจันฉายนะคะน้อยกว่า17หรือ17มากกว่า15นั่นเองนะคะลักษณะนะคะเขาจะเอาสัญลักษณ์เข้ามาแทนนะคะโดยการที่เขาจะเขียนสัญลักษณ์แบบนี้นะคะนั่นก็คือจันฉายมีขวดนะคะน้อยกว่านี่เห็นไหม15มันขึ้นมาก่อน15น้อยกว่า17หรือ ปานเดือนมีขวดมากกว่าจันฉายนะคะ17มากกว่า15นั่นเองนะคะ อ่ะหลักการจำของคุณครูสุภาพักง่ายๆนะคะ นักเรียนเห็นที่มันอ้าปากไปไหมคะอ้าปากไปแบบนี้ค่ะเนี่ย สังเกตว่ามันจะอ้างับเฉพาะอันที่มันมากกว่า ถ้าเป็นนักเรียนจะเลือกอันมากหรืออันน้อยคะเราก็ต้องเลือกอันมากกว่าสังเกตว่าสัญลักษณ์นี้จะอ้าไปกินสิ่งที่มีจำนวนมากกว่า นะคะพอมาด้านนี้พอ17เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งทางนี้มันก็จะตามมากินข้างนี้นะคะง่ายๆในการทำสัญลักษณ์มากกว่าและน้อยกว่านะคะไปต่อไป เนี่ย นักเรียนเห็นไหมคะ ข้อ5นักเรียนเปิดไปนะคะหน้าที่เท่าไหร่คะคุณครูจะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต เขาเรียกว่าอะไรทำเป็นตัวอย่างนะคะ ประมาณสักข้อหนึ่งสองข้อนะคะ สองข้อโอเค นักเรียนมาดูกัน ข้อ5นะคะเติมเครื่องหมายอ่านตาม เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ในช่องว่าง เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ในช่องว่างให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องนะคะนักเรียนดูข้อที่1 12กับ17อันไหนมากกว่าคะ ถ้านักเรียนมีเงิน12บาทกับเงิน17บาท ถ้าให้นักเรียนเลือกนักเรียนจะเลือกเอามากกว่าหรือน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเครื่องหมายที่มันจะอ้าไปกินก็คือเครื่องมันจะอ้าไปหา17ใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่า12น้อยกว่า17นะคะต่อไป ข้อที่2 15ฝั่งทางนี้มี15ฝั่งทางนี้มี10บวก5 10บวก5ได้เท่าไหร่คะ10บวก5ก็ได้15แสดงว่า2จำนวนนี้มันเท่ากันไหม เท่ากันแสดงว่า <coughs> ขออภัยนะคะ จำนวน15กับ10บวก5นี้จะต้องใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายเท่ากันนั่นเอง ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆฝึกทำดูนะคะให้เพื่อนๆนะคะเนี่ยสองคนนี้มันบอกว่าง่ายจังให้เพื่อนๆนะคะลองฝึกทำดูนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ มาแล้วลอยขึ้นมาแล้วนะ อันนี้เป็นการเรียงลำดับนะคะการเรียงลำดับ นักเรียนสังเกตนะคะมันจะเรียงยังไง อ้าวนักเรียนอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ การเรียงลำดับจำนวนอีกครั้งการเรียงลำดับจำนวน จำนวนสามารถ เรียงลำดับได้ เรียงลำดับได้สองลักษณะ สองลักษณะ 1. การเรียงลำดับจำนวนการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก จากน้อยไปมากนะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นั่นมันก็หมายถึงว่าตั้งแต่11มันจะเพิ่มขึ้นทีละ1นะคะเพิ่มขึ้นทีละ1ไปทางจากซ้ายจะไปขวานะคะหรือโดยนับลด นะคะลดลงทีละ1ก็จะนับจากซ้ายลงมา จากขวาลงมาซ้ายนะคะ เอาใหม่นะคะมันเพิ่มทีละ1ก็เป็น11เพิ่มไปอีก1 12เพิ่มอีก1เป็น13 14 15 16 17 18 19 20นะคะ อ้าวมาดูลักษณะที่2การเรียงลำดับจากน้อยจากมากไปหาน้อยนะคะการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคะเริ่มจาก20 19ลดลงแล้ว1 18ลดลงอีกแล้ว17ลดลงไปอีกแล้ว1 16 15 14 13 12แล้วก็11นะคะ แล้วก็11เดี๋ยวนะคะคุณครูบังนักเรียนนะลูกคุณครูจะย้ายตัวเองก่อนแป๊บนึงครูจะบังนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูด้านล่างนะคะตรงเส้นนักเรียนเห็นไหมคะ เส้นจำนวนพูดตามเส้นจำนวนอันนี้มีกี่เส้น1 2 3 4 5 6 7 8 9มี10เส้นโดยเริ่มจากเลข11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะเราสามารถนำเส้นจำนวนมาใช้ในการเรียงจำนวนได้นะคะ ต่อไป นักเรียนเห็นไหมคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 76 การเรียงลำดับจำนวนอ่านตามการเรียงลำดับจำนวน 1 1 เรียงลำดับจำนวนฟังนะคะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก จากน้อยไปมากเขาให้นักเรียนเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากนั่นก็คืออันไหนน้อยสุดคะ11 19 16 20อ้าวแน่นอนเลยน้อยที่สุดก็คือน่าจะเป็น11ไหนต่อมาอันไหนน้อยต่ออีกคะ16แล้วต่อมาคืออะไรคะ19แล้วต่อมาก็คือ20นั่นเองนะคะง่ายไหมคะง่ายนิดเดียวนอกนั้นยากหมดไหมไม่ยากนะคะนักเรียนเก่งอยู่แล้วฉลาดอยู่แล้วนะคะข้อ2 3 4นักเรียนทำเองนะคะต่อมาดูข้อที่2อ่านตามข้อ2เรียงลำดับจำนวนฟังนะคะจากมากไปน้อยเมื่อกี้จากน้อยไปมากทีนี้เขาบอกว่าให้มากไปน้อยบางคนติดอันเดิมเขียนมาไม่ถูกนะคะอ้าวข้อ1 13 19 17 14อันไหนเยอะกว่าคะใน4จำนวนนี้ แน่นอนเลยน่าจะเป็น19ต่อมาอะไรคะ17ต่อมา14ต่อมา13ถูกต้องนะคะแล้วนักเรียนมาดูด้านนี้นะคะข้อ2ข้อ3ข้อ4นี้ให้ใครทำเองให้นักเรียนทำมาเองนะลูกนะนักเรียนเก่งอยู่แล้วมาต่อมามาดูหัวข้อที่3เนี่ยเห็นไหม หัวข้อนี้เขาได้กำหนดออกมาแล้วนะคะจำนวน19 17 12และก็14เขาถามว่าในข้อ1เขาถามว่าจำนวนที่มากที่สุดคืออะไรนักเรียนเติมลงไปนะคะต่อไปอันที่2จำนวนที่น้อยที่สุดอันไหนคะเอามาเติม ต่อไปข้อที่3จำนวนมากกว่า12แต่น้อยกว่า19อันไหนมากกว่า12คะแต่น้อยกว่า19เอามาลงใส่ตรงนี้นะคะเอามาลงใส่นะคะ หัวคุณครูจะบังแต่ว่าในหนังสือนักเรียนจะมีอยู่นะคะข้อที่4เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก เขาจะให้เราเรียงจากน้อยอันไหนน้อยที่สุดเรียงไปหาจำนวนที่มันมากที่สุดนะคะมาต่อไป มาดูแบบฝึกหัดต่อไปนักเรียนเห็นลิงไหมคะ มีกี่ตัว 1 2 3 4 5ลิงมี5ตัวมีกล้วยทั้งหมดกี่กลุ่ม1 2 3 4มี5กลุ่ม ลิงตัวที่1ถือเลขอะไรลูก เลขอะไร13ใช่ไหมเขาให้เราอะไรคะโจทย์เขาบอกว่าโยงเส้นจำนวนโยงเส้นจับคู่อีกครั้ง โยงเส้นจับคู่ จำนวนกับรูปที่กำหนด จำนวนกับรูปที่กำหนดจากนั้นเรียงลำดับจำนวนจากนั้นเรียงลำดับจำนวนลงไปในนี้นะคะโอเค ลิงตัวแรกถือกี่เลขอะไรคะ13อันไหน13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้ไหมคะน่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยถูกต้องโยงไปแบบนี้วันนี้18นักเรียนก็โยงไปนะคะ11โยงไป15โยงไป17โยงไปนะลูกให้นักเรียนทำเองนะคะทีนี้ข้างล่างนี่เขาให้เรียงจากน้อยไปหามาก อันนี้จากน้อยไปหามากนะคะอันนี้จากมากไปหาน้อยนะคะ คุณครูจะเริ่มให้จากน้อยก็คือ11คุณครูจะเริ่มให้จากมากก็คือ18หลังจากนั้นให้นักเรียนทำเองโอเคไหมคะโอเค นะคะ มาต่อมาเราจะจบบทที่4กันแล้วเราจะมาทบทวนนะคะเก็บคะแนนกัน ทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะอ่านโจทย์เขียนกากบาทเขียนกากบาททับตัวอักษรทับตัวอักษรก ขอหรือคอ หน้าคำตอบที่ถูกต้องข้อ1มีผีเสื้อกี่ตัวคะนับ ได้เท่าไหร่ นับได้เท่าไหร่นักเรียนก็เอามากาตรงนั้นนะคะนับได้18นะคะต่อมาข้อ2เขาถามว่ามีจากรูปดาวมีจำนวนตรงกับข้อใดนักเรียนก็นับ ก็1 10กับ5หน่วยขอ50กับ1หน่วยขอ0 10กับ5หน่วยเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วหลัก10กับหลักหน่วยนะคะให้นักเรียนเอามาเติมนะคะอันนี้จะเป็นความสัมพันธ์นะคะข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องความสัมพันธ์ก็คือเอาตัวส่วนย่อยนี้มาบวกกันแล้วมันจะได้ส่วนรวมข้อไหนถูกนักเรียนกาข้อนั้นนะคะต่อไปข้อ4ข้อใดถูกต้อง13น้อยกว่า13นะคะถูกไหมข้อขอ10บวก5เท่า มากกว่า10บวก7หรือเปล่าถูกไหมคะ ข้อคอ10บวก7เท่ากับ17ใช่หรือเปล่านะคะให้นักเรียนเติมให้นักเรียนกากบาทมานะคะข้อไหนข้อ10ต่อไปข้อ5 17 17เขียนในรูปกระจายได้อย่างไร เลข17เราจะเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรก็12บวก5ขอ10บวก7ขอ13บวก4นักเรียนสังเกตนะคะทุกอย่างมันบวกแล้วได้17หมด แต่ในรูปกระจายเขาจะให้ หลัก10ขึ้นก่อนนะคะหลัก10นับไปถึง10ก่อนแล้วค่อยมาเติมด้วยหน่วยนะคะเราเรียนมาเราเอาไหนขึ้นก่อนเรากาตรงนั้นนะคะเปิดไป ต่อไปหน้า80ดูในหน้า80ค่ะ ข้อ6จำนวนในข้อใดอ่านตามจำนวนในข้อใด เป็นจำนวน2หลักเป็นจำนวน2หลักที่มี1เป็นเลขโดดที่มี1เป็นเลขโดดในหลัก10และเลขโดดในหลักหน่วยมีค่าน้อยกว่า7อยู่3เลขโดดจะมีเลข1อยู่ในหลัก10และหลักหน่วยก็มีเลขโดดเหมือนกัน มีอยู่7เอาออก3จะเหลือเท่าไหร่ตอบข้อไหนคะให้นักเรียนเลือกดูและตอบนะคะคุณครูอธิบายแล้วถ้าไม่เข้าใจรีฟังนะคะย้อนกลับไปฟังอีกนะคะต่อไปข้อ7ไอศครีมด้านนี้มีเท่าไหร่ด้านนี้มีเท่าไหร่ ด้านไหนมากกว่าด้านไหนน้อยกว่าคะควรเติมคำใดลงในช่องว่าง ก็เท่ากันขอ น้อยกว่าคอมากกว่า อันไหนคะให้เรียนเติมนะคะให้นักเรียนกากบาทนะคะ ต่อไป ข้อ8จำนวนในข้อใดมากกว่า16จำนวนในข้อใดมากกว่า16ทั้งหมด นะคะ มากกว่า16ทั้งหมดนะคะ จำนวนใด ให้นักเรียนไปดูทีละแถวนะคะทีละแถว ทีละแถวนะคะ โอเค ไปดูมาทีละแถว16 13 14 17 20 13 14 15 13 14 16 17 20 20 17 16 14 13จำนวนใดเรียงจากน้อยไปหามาก จำนวนใดมากกว่า16ทั้งหมดหามานะคะจำนวนใดจำนวนในข้อใดเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ให้นักเรียนดูนะคะข้อไหนถูกต้องกามาโอเคต่อไปเรามาดูหน้าที่81กิจกรรมคณิตคิดสร้างสรรค์อีกครั้งกิจกรรมคณิตคิดสร้างสรรค์นะคะของหน่วยที่4นะคะขอให้นักเรียนนะคะนักเรียนระบายสีจำนวนในแต่ละช่องตามข้อ ความที่กำหนดแล้วหารูปปริศนาว่ารูปนี้จะเป็นรูปอะไรนั่นเองนะคะ รูปอะไรครูก็เริ่มจะมองเห็นแล้วนะเลือนเลือนลางๆอ้าวระบายสีแดงในช่องที่มี1 10กับ3หน่วย1 10กับ3หน่วยคือสี10อะไรคะ13นั่นเองระบายสีเขียวในช่องไหนคะ ระบายสีเขียวในช่อง1 10กับ7นะคะคุณครูยกตัวอย่างให้นี่ สีเขียวนะคะ นอกนั้นมันคือรูปอะไรให้เรียนเติมมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงไปในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่75 76 77 78 79 80แล้วก็81ดูเหมือนจะเยอะแต่จริงๆแล้วมีนิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้านักเรียนไม่เข้าใจเปิดฟังอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ ขออนุญาตจบการนำเสนอนะคะเพียงเท่านี้ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพเด็กตัวเองด้วยนะคะอย่าลืม นะคะ อย่าลืมอะไรเวลาออกนอกบ้านนักเรียนต้องใส่อะไรคะ ใส่แมสเสมอนะคะวันนี้คุณครูอยู่คนเดียวคุณครูสามารถเปิดหน้าได้แล้วก็ถ่ายคลิปได้นะคะ อีกอันนึงวิชาภาษาไทยนะคะฝากด้วยเรียนคณิตแต่ฝากถึงภาษาไทยอย่าลืมท่องสระนะคะสระจะต้องท่องทุกวันสระอาอาอีอีอืออืออูอูนะลูกนะสำหรับวันนี้คุณครูสุภาพักขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you later.